สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว
ขนม เออบีน
Jelly Bean นะคะ
บีนบูโซ
เจลลี่บีน
กับคุณแม่นะคะ แล้วก็น้องแล้วก็เรานะคะ ก็จะเป็นขวดใหญ่เลยนะคะ มีแท็ก เดี๋ยวก็ต้องแกะนะ
อือฮึ
แกะแบบยังไงอะใช่เหรอ
แกะยังไง เขาแกะ
อุ้ยใช่เหรอ
ใช่
เอ้ย ขอแกะได้ไหมถ้าใช่
แล้วมันก็แกะข้างบนนี้ได้อีกอันนึงไง
เอาแท็ก
ใช่ใช่
ใช่เขาต้องแกะข้างบน
เออ แล้วก็แกะข้างบนใช่ป่ะ แล้วก็ดึง
อ่ะแกะ
เอาแท็กออก
อืม
นี่นี่นี่ นะคะ เสร็จแล้วก็จะดึง แล้วก็กดลง
ปิดฝาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยนี่ไง ใครขอคนแรกแม่ก่อน
เอาเนื้อออก
แม่ก่อนเลย
โหยมันแบบไอเนี้ยมันมันอร่อยอ่ะ
ใช่เหรอ
แม่ก็ได้คนแรก
เอาเฮ้ยกินเลย
อันนี้สี
ดมดมก่อน
สี่
มันจะเป็นรสไข่เน่ากับรส
ไข่เน่ากับป๊อปคอร์นเนยนะคะ
ลองดู
ลืมเตรียมถุงอะ
ไข่เน่าอีกแล้ว
<laughs> ห้ามคายห้ามกินน้ำ
เอาถุงให้แม่เขาเถอะ
อืม กินได้
โอเค ต่อไป
พี่อีฟ
เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ส่งเลย
เอ้ยพี่อีฟต้องโอ้ยโอ้ย ใส่เข้าไป
ไม่เขย่าก่อนเนาะ
จะเขย่าให้
<laughs> เฮ้ย อ่ะ สูอันนี้แล้วกัน
อืมทำไม
เฮ้ย กินนี้นะ
นี่รสอะไรอ่ะ อะไร
ไข่เน่าอ่ะ
อ้วกไม่ใช่เออไข่เน่า
ไม่มีอ้วกอันเนี้ย
ไข่เน่าอ่ะกินหู กินได้สีเขียวนะคะ
สีเขียวนี่น่าจะเป็น อะไรอ่ะ
มะนาวกับหญ้า
สุ่มเอา กินเลย ยาก ชัวร์
มะนาวเย้
ใช่หรอ
อร่อยมากเลย
เออจริงอ่ะ เดี๋ยวสุ่มก่อน
ให้แม่ไม่ใช่หรอ
อ่ะแม่เขย่าก่อนดีอืม
โอเคโอเคโอเค อืม หาเลือกเอา
โอ้ไม่เอาอ่ะเอาอันเดียวดิไม่งั้นก็เลือกได้ดิ
มามา
เออเออ
มาหนูให้แม่นี้
เฮ้ยเลือก
นี่คืออะไรอ่ะ
ถุงเท้าเน่ากับไม่เน่า
ฟุตตี้ฟรุตก็คือผลไม้รวม
อือหือ
ถุงเท้าหน้าแม่ได้แต่สิ่งไม่ดีอ่ะ
อืมไม่ ไม่ไม่ ฟรุตตี้
หรอ
อร่อยไหม อร่อยไหม
หยิบเอาเลย
อุ้ย อุ้ย
หยิบเอาเลย
โอ้ยเรื่องเนี้ยแบบมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดู
เคมูกับลูกแพร
อันเก่ายังเคี้ยวไม่หมดเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อะไร
เอาหนึ่ง
ต่อไปตามเรานะคะ
โอเคนะ ค่อนข้างที่จะไม่ไหวกับรสชาติตะกี้ โอเค มันได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลย ง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
เอาลูกเดียว
เอา
ไม่
อ่ะ
<laughs> ได้อะไร อะไรกับอะไร
เหลืองเข้ม
เอ่ม อันนี้
เอ่อ อ้วกกับพีช
ใช่เหรออันนี้
อันนี้
เอาเหรอ ก็จะเป็น
ไอ ชีสเน่าปะ
ชีสเน่าแล้วก็
ป๊อปคอร์น
ปอบเฮ้ยไม่ใช่ข้าวโพดข้าวโพดคาราเมลนะคะ
เอ้ยไม่ใช่
อืม
ก็ <laughs> หรือที่ตัวเองค่ะ
เร็ว
อิงมา
ได้อะไรได้อะไร
คืออะไรอ่ะ
สี
เหรอ
โอ้ยแม่กินไปสามอันรสชีสวันนี้เอาเห็นอร่อย
ชีสน่ารัก
อุ้ย
แกเราเร็วล้างปาก
นี่นะคะเราก็ อุ๊ยอ่ะไม่เอารสนี้ไปเลย
ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
หรือเจ้านี้อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ สีเขียวอร่อยทั้งสองอันเลย
อืมอิมกินนี้
กินไม่ใช่ของแม่อะ เร็ว
อร่อย
อืมรสมะนาว
ใช่เหรอ ขอกินได้ไหม
อืมไม่ได้ ให้นิดนึง
อ่าขอขึ้น
เดี๋ยวตาตัวเองเหรอ เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ยัง
เขย่าก่อน
โอ้ยน่าจะไม่ใช่แล้ว รสยาก
รสชาติเป็นไงอ่ะ
คนอร่อยอร่อยหวานหวาน